บ้าไปแล้ว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เหมือนหนูไม่เข้าพวกเลยอะแก๊งเด็กผู้ชายอะ
สองสามท่าเลย ก็แล้วแต่ ใครเขาจะว่าอะไร ก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะถ่ายวีดีโอให้ทุกคนวันนี้จะได้รู้ว่าท่าเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราเล่นไม่ได้ เราจะถ่ายให้
ไม่อย่าพยายามจะไถขามายกมาเลยมันไม่ล้มครับเพราะว่าขาที่เราถนัด มันจะ เคลื่อนไหวครับ
อ่า
ก็ขาก็ได้ เราฝึกแค่นี้ครับเนี่ย ดีครับนั่นแหละดี ไปอีกครับนี่แต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับไม่ได้ก็เอาใหม่ทำจนกว่ามันจะคล่องแล้วค่อย พอคล่องเสร็จปุ๊บปรับลาย ดีครับ สวย ครับ ขาข้างที่ถนัด โค้ชยกเลยโค้ชชอบให้ยก 180ด้านหนึ่ง ครบชุดเสร็จปุ๊บทีละ1 2 3 พัก แล้วก็มาคอสเสร็จใหม่ เนี่ย challenge ในการ ลองไหมคอสหนึ่งก็พอจะทำได้แล้ว ไปเขานะ เนี่ยเอาใหม่ไหมเนี่ยพอเรา cross step เสร็จปุ๊บใช่ไหม cross step ปุ๊บ180ต่อเลยครับพอถ้าคุณตึก cross step เสร็จปุ๊บคุณตึกไม่แน่ใจมา cross อีกทีนึงนั่นคือคุณตึก ยังไม่รู้ว่า safety zone แล้ว
อ๋อโอเค
เพราะอยากจะ ใช้ท่าเดิมก่อน
It sound right, boy.
โอเค
เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะท่าอื่นนั่นแหละครับ
180 180ปึ๊บ
หนึ่งสองสามพัก
ปึ๊บแล้วก็
แล้วก็ cross step แล้วก็180
180
ใช่แล้วก็ 180
อ๋อพอเสร็จปึ๊บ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 
แล้วก็มีแพรหนึ่งสองสามพัก
ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วก็ cross step ใช่
แล้วก็
ใช่เอาแบบนี้
เหงื่อตก
เอาแบบนี้ห้ามซ้ำกันเกินฟุตหนึ่ง
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาอันนี้กลับบ้าน
จัดไป
อันนี้ทำอะไรกัน
It sound right, boy.
เดี๋ยวนี่เกิดอะไรกัน
คืออะไรอ๋อจะกระโดด
หลบนะหลบนะ
อ๋อเขาจะซ้อมกระโดดก่อน
จอยผมขอตามกว่านี้นิดนึง
โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาด้วยเว้ย
โอ้ยไม่กล้าว่ะ
บ้าไปแล้ว มันแคบเกินนะ หนูว่ามันแคบเกิน
ได้
ช่วงต่อบอร์ดมันแคบเกินปะเดี๋ยวได้ใช่ปะ
ได้รอด ได้
It sound right, boy.
เล่นนี้ต้องกล้าๆจริงๆอ่ะ
ใช่ อันนี้เรียงคิวทำอะไรเนี่ย ไม่ มันดันไม่ได้ เอาช่วงระยะใหม่
ได้แล้วคุณตึง
อ๋อ
ทำไมถึงกระโดดขึ้นเลยกระโดดตรงๆมา กันได้หมด
เฮ้ยโอ้โห พี่จอย เราต้องตาม
ลอก ลายเขามา
It sound right, boy.
เอ้ย เอ้ย
มันตลกตรงกองเชียร์เนี่ย
ใช่น้องกองเชียร์เนี่ยค่ะ
กองเชียร์ตลก เอ้ย
เอ้ย
นิดเดียว มือมาเลย ได้แล้วจะเข้าไข่แดง นิดนึงนิดนึงพอนะ
ไอ้
It sound right, boy.
เย้ นอนคุณครู
เราทำสองรอบก็ได้ครับลองดูเอาให้รู้สึกว่า เนี้ยลองดูครับสองรอบหรือสามรอบแล้วแต่เลยแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มที่จะแผนครับ
ไปครับผม
ครับผม ไป
ไอปีเตอร์แพนที่แบบเหนียวเหนียวนี่มันยังไงขอลอง
ย่อด้วยแต่ถ้าย่อไม่ย่อ
เป็นคนที่โดนถูกถ่ายวันนี้มาเป็นคนถ่ายคนอื่นเขาสนุกดิ
วันนี้ผมเห็นคุณยิ้มเยอะมากเลย ที่กระโดดตะเกีย พอสอนว่าต้องเหยียบคลัตช์ ทุกคนไล่ทำได้กันหมดเลย แล้วผมก็แบบเหลือกูคนเดียว
เห็นไหมแต่ก็ได้วะ
เออขอสักหนึ่ง
ไม่พี่โค้ชหนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันพี่โค้ชจะเป็นคนที่จับจุดก่อนแล้วเขาก็จะมาบอกหนูถึงบอกไงว่าท่าไหนที่มันยากสำหรับหนูหนูก็จะบอกพี่โค้ชทำก่อนพอพี่โค้ชทำแล้วเขาก็จะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ยังไงเราก็ล้มอยู่ดีแต่ว่า หาวิธีทำให้เราเจ็บน้อยที่สุด
เขา อัจฉริยะ
เขาจะเป็นคนแบบนี้เขาจะค่อยๆบอกแบบเนี้ย
เขามีมุมอัจฉริยะที่แบบไอ้นี่เลยนะ
เขาหนูไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันว่าเขาจะมาแบบเขาสามารถบอกได้ว่าแต่เขาก็ไม่สามารถแก้ใครทางออนไลน์ได้แต่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยแหละถ้าเห็นเท้ารู้ว่าต้องแก้ยังไงเห็นนี่แก้รู้แก้ยังไง
แต่เป็นอัจฉริยะที่ใจกว้าง คือมีได้บอกได้
ระวังหลุมนะคะ
It sound right, boy.
สวยค่ะ สวย สวยเลย
บอกให้เหยียบแบบนิ่มๆเลยนะ
ใช่ค่ะจะต้องเหยียบมินๆเลย
ได้แบบว่าเท้าไปเลย
ใช่ค่ะจะคราฟแบบดีมากขึ้นจะเสียวหน่อย
เดี๋ยว
แตะแล้วย่อเลยนะแตะปุ๊บย่อทันที
ครับ
ก็วาดมาพอเลยแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ พอเราย่อก็จริงนะแต่โฟกัสขาเราอยู่ขานี้แล้วเพราะมันเตรียมจะหนีออกไปแล้วแตะ
ครับ
ย่อโฟกัสขาใหม่แล้ว
ครับ
แตะย่อโฟกัสขาใหม่ ไปเรื่อยๆเพราะมันแค่แตะพอแตะเมื่อไหร่ปุ๊บเตรียมโฟกัสขาใหม่ พอเสร็จก็เหมือนกัน
ครับ
พอเสร็จก็เหมือนกันครับไหลไปนะ พอแตะปุ๊บย่อโฟกัสขานี้แล้ว
ครับ
ไปพอไปเสร็จปุ๊บโฟกัสขานี้แทน
เนี่ยอันนี้แหละมันต้องแยกประสาทแบบในประมาณแบบ
ทันทีเสี้ยววินาทีใช่ครับ ลองดู ลองดูโค้ชทดสอบถ้ารู้สึกว่า 180 นะลอง ไว้คือ
6-8 ชั่วโมงอ่ะกิน
โค้ชเล่าให้ผมฟังว่า จีเธอเขาลองแล้วเขาไปรู้อ๋อกว่าจะมาได้ความรู้ ผมมันยากมันต้องทำประสบการณ์แล้ว วัดด้วยยอดวิวเหรอ
<laughs> สองอะไรนะ2 เดือนแรก ตื่นมากินข้าว เล่นบอร์ด6-8 ชั่วโมง กินข้าวนอน ทำแบบนั้นอยู่2 เดือน
ก็คือเหมือนชีวิตทำงานเลยแค่เปลี่ยนเป็นเล่นบอร์ด
ใช่ค่ะ ใช่แค่เปลี่ยนไปเล่นบอร์ดอย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น จนพอทำงานก็เวลาซ้อมน้อยลงก็จะประมาณ4 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วแต่ แต่ถ้าวันไหนที่ทำงานก็จะไม่ได้ซ้อม แต่ช่วงไหนที่งานเบาลง ก็จะซ้อมแบบเดิม6-8 ชั่วโมง
อยู่เป็นเพื่อนกับผมนานๆนะห้ามป่วยเป็นอะไรก่อน
ไม่ป่วยไม่ป่วยเนี่ยก็พยายามกายภาพตัวเองอยู่
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไงบ้างวันนี้
สนุกสนุกมีคนเล่นเยอะสนุกสนุก
<laughs>
วัน
It sound right, boy.
ได้เลยครับต้องไปตรงนี้กลับด้านก่อนโดยการที่เหมือนที่ตาเลยคือไม่ฝึกอย่างนี้เลยไถขาที่ไม่ถนัดเลย แล้วเริ่ม180ตั้งแต่ขาที่มันไม่ถนัด
นับหนึ่งยากเลย
ปีเตอร์แพนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
cross step เหมือนเดิม
ใช่ค่ะหนูทำหมดเลยทำเหมือนกันหมดเลย
ต้องถ่ายได้ทั้งสองฝั่งเลย
ถูกต้องใช่ครับไถได้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ค่ะ ถ่ายได้ทั้งสองฝั่ง
คือถึงจุดหนึ่งคนที่เล่นลองบอร์ดเห็นว่าเขาคล่องครับเขาไถได้หมดเลยทุกขาใช้ได้หมด pirouette ขาขวาขาซ้ายข้างหลังได้หมดเลย นั่นแหละครับ บ้านโค้ชถนนกว้างอยู่ผมเห็นสบายครับจริง
ในหมู่บ้านมันตอนนี้มันเขายังไม่ทำเนินไง
อ๋อ
ไม่ทำเนินมันหมู่บ้านใหม่แต่ว่าเขาทำมาเนินหนึ่ง ผมรีบโทรบอกเลยพี่ไม่ต้องทำได้ไหมทำผมย้ายบ้านเลยนะ แต่ว่าในหมู่บ้านไม่มีใครเล่นเลยคือผมเล่น
ครับ
แล้วคนอื่นเขาก็แบบไปซื้อ roller ซื้อสเก็ตบอร์ดมาเล่นตามนะ
ค่ะ
อ่าฮะครับ
เขาบอกโอ้ยแบบเห็นแล้วแบบอยากจะเล่นมากทั้งที่เราก็แบบไม่เล่นเป็นเลยมากเลยนะ
อ่าฮะ ครับเดี๋ยวเขาเนี่ยเล่นอีกทีนะเขาจะมองเปลี่ยนไปเลยเพราะคนเริ่มคล่องขึ้นแล้วอย่าลืมครับอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ฝึกเหมือนเดิมครับ
คนละอย่าง
ฝึก180ฝึกปีเตอร์แพนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเอาให้คล่องแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันค่อยมา cross step ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมครับ
ตอนแรกผมบอกว่าทำไมเขาก้าวกันเร็วจังเขาต้องไปเร่งวิดีโอแน่นอนเลย
ไม่
ไม่ได้เร่งเลยครับ
<laughs> หนูว่าต้องลดด้วยซ้ำบางอันน่ะ
แต่คราวนี้รู้แล้วเพราะว่าถ้าทักมันนิ่มอ่ะมันต้องก้าวเร็วๆถ้าก้าวช้ามันเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะมันก้าวช้าเรียบร้อยใช่ค่ะและยิ่งบอร์ดช้าบอร์ดไถช้าก็ยิ่งเรียบร้อย
ใช่
ก็ยิ่งเรียบร้อยเลยถึงต้องไถให้เร็วหลักการเบื้องต้นของการเล่น
เลยค่ะหล่นจากบอร์ด
longboard dancing คือต้องไถเร็ว
ต้องถ่ายเร็ว
ต้อง dance ไม่ใช่
ห้ามไถช้า
walk ค่ะ
ต้อง dance ด้วยแล้วไม่ใช่
ต้อง dancing ไม่ walking
walk
ใช่
เพราะถ้าไถช้าเราจะคว่ำทุกท่าครับเราจะคว่ำ ครับ
ไปหมอซัดซัดเลยซัดเลยซัดเลย
สว่างสว่างครับพี่หมอจัดไปเลยครับเลนนู้นสว่างสว่างเลยครับ
ตามไปเรื่อยๆ แล้วส่งขามา เท้าย่อลงไปส่งขาลงเต็มเท้าย่อลงไปแล้วโดนขา ไม่ต้องหลายรอบก็ได้ครับพอแบบแค่สุดแล้วก็เอาใหม่
แล้วก็สอนพี่หมอเรื่องการวางอกด้วยคุณถึงลองดู
ใช่
ให้หมอลองทำดูก่อนแล้วถึงลองดูจะได้ทวนตัวเองครับ เป็นการทวนตัวเอง ย่อ ก้าวย่อครับ
ย่อเข่าพี่หมอย่อเข่า
ก้าวย่อย่อเข่าอ่ะดีครับนั่นแหละ
Sound right, boy.
ใช่แตะย่อไปแตะย่อไป เวลาลงเต็มเท้าเลยหมอ ลงเต็มเท้าเลยครับแตะลงไปเต็มเท้า แต่ไม่ต้องกดแตะลงไปเฉย โค้ชสวยครับสวย
เหมือนหนูไม่เข้าพวกเลยอะแก๊งเด็กผู้ชายอะ ทำไมมีหนูโด ดอยู่คนเดียว
180 ตอนตามนะ นะ เราก็ไถมาไถเต็มๆนะครับไถเต็มเสร็จปุ๊บไอ้ข้างนี้เราวางหลังอยู่แล้ว แต่ เฉยๆนะไม่ต้องสอนแต่เฉยๆไม่ต้องผ่อนครับ
It sound right, boy.
9ครับไปเรื่อยๆมันจะละลายขาที่แค่ขาครับ แต่ว่าไม่ต้องฝึกเลยครับมันจะไปของมันเองเลย ขามันจะได้ตำแหน่ง ตอนไถตามผมนะไปนะ นะครับ ย่อก้าวมาตอนพักยกนะครับยกวางแต่ ก้าวนะครับยกอย่าไถแบบนี้ไม่เอา ครับยกเลยครับแต่ย่อก้าวพักแต่ย่อก้าว พักเลยครับ เอาแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องแล้วเราไถ แรงไปเลยครับ
อาทิตย์ละวันก็สนุกดีนะ
จริงทีละวันก็สนุกมาเจอสักอาทิตย์ละวันแบบเนี้ยโอเคเลย
เนาะ ก็ไม่เคยสอนใครนะแต่เราก็สนุกดีนะ พักก่อนนะคะพี่ขา พักก่อนนะคะขาตะคริวขึ้นแล้วค่ะถ้าจะจานขนาดนี้
ไปรอบนึง
ลม
It sound
ผมรู้สึกว่านี่เป็นคลินิกในฝันของผม
เมื่อไหร่ที่ ใช่ครับใจเราไปพร้อมบอร์ดแล้ว คือสมองเราจำแล้วคุณโบ๊ทสมองเราจำว่าความเร็ว
ดู เกงขาดเลยเนี่ย
เอ้า
เพิ่งโหลดมากินเนี่ยเอา
เดี๋ยวเล่นกันตั้งนานหนูไม่ได้ถ่ายทีเดียวล้มเลยทำไมหนูไม่ได้ช็อตนั้น
ขาดไม่กี่ตัวแล้วเดี๋ยวก็อยู่
เราต้องสร้าง
ขายาวก็กลายเป็นขาสั้นขายาวกลายก็ตัดไปตัด
ขึ้นมา
ทำไมหนูไม่ได้ช็อตนั้นเนี่ย
เข้ามา
It sound right, boy.
ผมว่าเนี่ยมันเป็นคลินิกชั้นดีอ่ะที่แบบเจอกันบอกกัน challenge กันเอาวันนี้ challenge หน่อยนึงนะรู้สึกกระโดดซ้ายกระโดดขวา
ใช่ ใช่
แล้วเราก็จะเติมไปเรื่อยๆ อ๋อ พี่เอ็มดูให้ได้เลยใช่พี่เอ็มเขาก็เอา silhouette ของเซิร์ฟ บอก
ครับ
สอนพี่ก็ทำผิดเลย
ครับ หลักการนิดเดียวนะหมอนะหลักการมันนิดเดียวขย่งขึ้นบางคนคนมัวแต่ไปโฟกัสกับการหมุนไม่ใช่เลยไม่ใช่หมุนเลย
เราก็ทำ
จริงๆมันแค่ กระดกแล้วก็วางเฉยๆเลยครับเฉยๆเลย
เดี๋ยวเราเข้าขาอีกหายเจ็บก่อน
เลย
ผมทำได้แล้วเมื่อเดือนที่แล้วแต่ว่าผมเจ็บมา
น่า จะลงแล้วขา
ใช่ใช่ครับแล้วตอนนี้เจ็บ
ฉีก
ที่ผมบอกอ่ะยังเจ็บอยู่เลยก็เลยแบบไม่ทำท่านั้นอ้อยสั่งอ้อยบอกห้ามถ้ายังอยากเล่นลองบอร์ดห้ามถ้าพี่ตึกเจ็บอีกเจ็บลองบอร์ด
เดี๋ยวอารมณ์เดียวกับหนูเลยเนาะพี่โค้ชบอกห้ามทำพลิกห้ามหมอสั่งไม่ฟังเดี๋ยวสั่งเอง
เราก็ไม่ทำ
เขาอยากเขาไม่ได้เล่นแล้วเขาแบบเขาอึดอัดเพราะเขาต้องซ้อมทุกวันพี่หมอแต่พอหลังเขาเจ็บปุ๊บ มันเหมือนจะหายแล้วแต่ไปซ้อมหนักอีก ไปอีกเลยกล้ามเนื้อหลังก็อักเสบมา เรียกว่าหลักของ no comply มันคือการที่เราไถมาใช่ไหมโค้ชยืนสบายๆมา
โอเค
แล้วเราก็ลงอย่างนี้
ลงอย่างนี้
ลงอย่างนี้ดังนั้นเวลาเราฝึกการป๊อปเนี่ยเราต้องฝึกท่าที่เราลง เสร็จปุ๊บตอนเรา ป๊อปไปเนี่ย ตัวเราหันมาฝั่งนี้ด้วย
ก็คือเหยียบให้
ถ้าเป็น ใช่แต่ใช้การ อย่าลาก จะได้ปั้งลงไปเลย แล้ว โดน
เดี๋ยวนะเหมือนหนูอะหนูบอกแล้วว่าจก
หมายความว่าตัวต้องหันมา เขาลงอย่างนี้ใช่ไหมเราอ่ะ ใช่ เรา แต่คำว่าอะไรเราต้องตั้งใจว่า ต้องตั้งใจว่าเราจะป๊อปไปฝั่งนี้เดี๋ยวขาเราเนี่ย มันจะป๊อปไปเอง คือองศาเนี่ยมันจะเฉียงไปประมาณแบบนี้ครับ แล้วตัวเราให้ไปด้วยถ้าตัวเราไม่ไปบอร์ดมันจะฟาดเรา อันนี้เก่งไปหน่อย ยืนสบายๆเพราะว่าดูผมนะ ดูผมก่อนนะ ขาเตรียมป๊อปไปทางนู้นนะป๊อปไปเฉียงแล้วตัวหันไปทางนู้นเลย เอาไปอันนี้คือลาก
ทำไมหนูดูแล้วหนูเวียนหัว <laughs> มันวนไปวนมาเนาะคนทำเวียนหัวไหม
เวียนหัว
เออ
เวียนหัวเหมือนกันเริ่มชินแล้ว
ทำไมหนูดูแล้วหนูเวียนหัวถึงบอก
เพราะว่าผมหมดฝึกในกิโลเมตรนั่นแหละ
อ๋อ
เริ่มชินกับการโกด
โอ้
It sound right, boy.